สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับต่ายนะคะกับ ที ที Shop สองเก้า นั่นเองนะคะ วันนี้นะคะต่ายจะมาคุยนะคะ มาคุยกับลูกค้านั่นเองนะคะสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหาอาชีพนะคะ ไม่รู้ว่าตัวเองจะทำอะไรนั่นเองนะคะ แต่ตอนนี้คือขายออนไลน์เนี่ยคนขายเยอะมากนะคะ แล้วเหมาะคลิปนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่กำลังมองหาที่อยากจะขายออนไลน์ แต่ไม่รู้จะขายอะไรนั่นเองนะคะ แต่มีแนะนำนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่ พูดไหมคะลูกค้าต่ายละกันอะไรอย่างนี้นะคะ พูดไปเรื่อยนะคะสำหรับลูกค้าที่พี่ๆน้องๆที่อยากจะขายของออนไลน์นะคะ แล้วไม่รู้จะทำอะไรนั่นเองนะคะ ก็คือแบบนึกอยู่ในใจแบบเอ้ยอยากขายออนไลน์จังเลย มีเงินอยู่ก้อนหนึ่งอ่ะสมมุติ ห้าพัน นะคะ ห้าพัน ขายอะไรได้บ้างนั่นเองนะคะ คือ ห้าพัน เนี่ยแต่มองว่าขายได้หลากหลายมากเลยนะ ถ้าสมมุติสั่งของที่ต่ายเนี่ยอ่ะสมมุตินะคะ สั่งของที่ต่ายเนี่ยนำเข้ามาจากจีน ห้าพัน ได้ไหม สามารถที่จะสั่งได้ไหมจากจีนได้นะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะอย่างล่าสุดนะคะ มีลูกค้าลูกลูกค้าคนหนึ่งนะคะ อยากได้นาฬิกาเด็ก อยากได้นาฬิกาเด็กที่สามารถกันยุงได้ นะคะ อันนี้ราคาอยู่ประมาณอ่า สิบบาท ประมาณสิบเอ็ด สิบสองบาท อะไรอย่างเงี้ย ก็อ่าเดี๋ยวใต้พิมพ์ก่อน ถ้าสมมุติว่าอ่าสิบตีกลมๆเลยละกันนะคะ สิบห้าบาท คูณหนึ่งร้อย ตกอยู่พันห้า นี่นะคะ พันห้า หนึ่งร้อยชิ้นนะคะ อยู่ที่พันห้า แล้วถ้าเราสมมุติว่าอ่าสิบห้าบาท สักสามร้อยคูณสามร้อยอยู่ สี่พันห้าร้อย มันจะไม่พอค่าขนส่งเนาะ อ่ะเอาสักสองร้อยละกัน ก็อยู่ที่ประมาณ สามพัน สามพัน นี่ทำอะไรได้ไหม สองร้อยชิ้นเนี่ยขายได้เยอะเลยนะ อ่ะอย่างสมมุติว่า สิบห้าบาทคูณสามร้อย คูณสองร้อย สองร้อย ก็ตกอยู่ที่ สองพัน อันนี้ สองพัน สามพัน นะคะ สิบห้าบาทคูณสองร้อยอยู่ที่ สามพัน สามารถขายได้กี่บาท ในไทยนี่ต่ายตีดูแบบ คือดูแล้วคำนวณให้ลูกค้านะ อย่างเคส เคสที่แบบอยากได้นาฬิกาเด็กกันยุงนั่นเองนะคะ ขายได้อยู่ประมาณ ยี่สิบบาท ยี่สิบห้าบาท อะไรอย่างเงี้ย หรือ สามสิบบาท ห้าสิบบาท คือขายได้แล้วแต่เราตั้ง เพราะว่าต้นทุนเรามาประมาณเท่านี้นะคะ ก็ได้และ สองร้อย ชิ้นขายไปเถอะค่ะ ถ้าขายเก่งก็หมดไวนะคะ ถ้าขายช้าหรือว่าไม่มีเวลาจะขายก็หมดช้าหน่อยนั่นเองนะคะ ก็อยู่ประมาณเท่านี้แล้วน้ำหนักนาฬิกาไอ้ตัวเนี้ยนะคะ ที่ไต่บอกเนี่ยคืออย่างเป็นชิ้นอะชั่งน้ำหนักคือมันประมาณแบบกิโลยี่สิบห้าบาทอะไรอย่างเงี้ย คือมากับรถนะใช้เวลาเจ็ดวันถึงสิบวันอะไรอย่างเงี้ย คือถ้าแบบถ้าเขามีของเลยมันมันก็ไม่ต้องรอแบบสามวันถึงหนึ่งอาทิตย์ที่เขาจะต้องผลิต ถ้ามีของเลยเราสั่งวันนี้เราโอนวันนี้เขาส่งของให้พรุ่งนี้เลยนะคะ มันเป็นแบบนี้ แล้วกำไรสมมุติว่าเราขายได้แล้วต้นทุนสิบห้าบาทใช่ไหมถ้าเราขายยี่สิบห้าบาทคูณสองร้อย ยี่สิบห้าบาทคูณสองร้อยอ่ะ ห้าพัน กำไร สองพัน นะคะ สองพัน นี่เน้นๆนะเพราะว่าใช้เวลาแป๊บเดียวนะคะแล้วเดือนหนึ่งอยากจะขายสักเท่าไหร่ก็ว่ากันไปนะคะซื้อหนึ่งแถมหนึ่งอะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไปนะคะแล้วแต่เราตั้งราคาอันนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะมีเงินกำเงินมา ห้าพัน ก็สามารถสั่งสินค้านำเข้าได้เหมือนกันนะคะไม่จำเป็นต้องหลักหมื่นหลักแสนเท่านั้นนะคะแค่มีจำนวนแล้วสิ่งที่ลูกค้าต้องการนะคะอันนี้ก็เป็นเคล็ดลับง่ายๆนะคะแบบบางทีอาจจะลูกค้าอาจจะไม่กล้าถามแต่ก็เลยทำคลิปอันนี้เข้ามานะคะเพราะว่าแต่บอกแล้วว่ามันไม่ได้ยุ่งยากแล้วมันก็ไม่ได้แบบ อะไรมากมายนะคะแต่ไม่รู้ว่าทำกับใครไม่รู้มันเป็นไงแต่สำหรับทำกับต่ายนะคะบ้านๆค่ะบ้านๆง่ายๆไม่ต้องอะไรมากแค่มีตัวอย่างมาให้ต่ายแล้วก็ มีโจทย์มาให้มีจำนวนมาให้นะคะต่ายสืบราคาให้ด้วยนะคะคือต่ายทำงานเนี่ยต่ายสืบราคากลางให้ด้วยนะคะว่าขายรับอันนี้มาอันนี้ราคากลางเท่าไหร่ต้องขายเท่าไหร่ถึงจะได้อะไรเงี้ยสามารถปรึกษาต่ายได้ไม่ไม่มีเสียค่าบริการนะคะไอ้พวกนี้คือเหมือนเราเราคุยกันได้เราแชร์กันได้เพราะว่าหนึ่งคือต่ายก็เป็นแม่ค้ามานานแล้วเหมือนกันนะคะก็สามารถแชร์กันได้เคล็ดลับใครเคล็ดลับมันนะคะไม่ผิดแน่นอนนะคะถ้ายังไงต่ายก็ฝากเพจไว้ด้วยละกันนะคะ ที ที Shop สองเก้านะคะรับสั่งสินค้านำเข้านะคะแฮชแท็กแม่ค้าตัวเล็กนั่นเองนะคะขอบคุณมากเลยค่ะที่ติดตามบ๊ายบาย